เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War ที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับตอนนี้อยู่ผมในวันนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงการหาเงินนะครับผมคือมีน้องๆหลายคนสอบถามผมมาเยอะมากว่าพี่วันผมอยากมีเงินเยอะๆแบบพี่ผมต้องทำยังไงบ้างนะครับผมได้เดี๋ยววันนี้เราจะมาอธิบายดีกว่าว่าทำไมผมถึงมี มานาเยอะขนาดนี้นะครับแต่ต้องขอเกริ่นก่อนอย่างนี้ว่าคือจริงๆการที่มีมานาเยอะมันไม่ใช่ว่า ID เริ่มต้นเนี่ยจะทำได้เลยนะเพราะว่า ID เริ่มต้นเนี่ยเราต้องใช้เวลาในการทำ rune ใช้เวลาในการเอา monster ขึ้น6ดาวดังนั้นเนี่ยการทำ rune กับการเอา monster ขึ้น6ดาวเนี่ยก็ต้องใช้เงินมหาศาลแล้วดังนั้นเนี่ยการที่จะเก็บเงินช่วงต้นแรกๆเนี่ยเป็นอะไรที่ยากมากเพราะว่าเรามีสิ่งจำเป็นที่ต้องเอาออกไปใช้ตลอดเนาะดังนั้นมันจะค่อนข้างลำบากหน่อยในการเก็บนะครับผมแต่ในทางกลับกันผู้เล่นที่เขาเริ่มแบบมี rune มีมอนประมาณนึงแล้วนะครับผมเขาจะต้องการ rune ที่ดีกว่าดังนั้นเนี่ยเขาจะขาย rune ที่แบบไม่ค่อยได้ใช้ออกไปค่อนข้างเยอะนะครับเอาง่ายๆคือ ขายมากกว่าเก็บอะประมาณนั้นครับทำให้เงินของเขาอะมันจะสูงขึ้นมากนะครับแล้วก็การปั้น monster ของเขามันเริ่มถึงจุดจุดหนึ่งที่เริ่มอิ่มตัวแล้วดังนั้นเนี่ยเขาจะไม่ค่อยปั้น monster ขึ้นเยอะสักเท่าไหร่นะครับผมประมาณนี้นะนี่คือกลไกในการเก็บเงินนะครับผมเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นพื้นฐานแล้วกันนะยิ่ง ID โตขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเงินเขาก็จะยิ่งเยอะขึ้นเรื่อยๆนั่นเองเพราะว่าเขาไม่ได้ต้องไปทำ rune monster ตัวไหนไปต้องไปปั้น monster ตัวไหนแล้วอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับผม เกิดมาเสร็จแล้วนะครับผมถ้าวิธีการหาเงินถ้าเราโฟกัสในการฟาร์มหาเงินอย่างเดียวคือเวลาเราฟาร์มเนี่ยผมแนะนำให้ฟาร์มในเรื่องของ Necropolis เป็นหลักนะเน้นเลยครับทำไมถึงต้องฟาร์ม Necro เป็นหลักด้วยเนื่องจากว่า rune ของ Necro นะครับทุกชนิดเลยนะครับขายแพงมากดูดิอันนี้เป็น rune Necro นะครับ6อันนี้6ดาวนะครับขายที่ 22,000 ครับวิวนะครับขายที่ 20,000อย่างเงี้ยเห็นไหม มันขายแพงมากทุกคนขนาด rune แบบปกติถ้า rune ยักษ์ก็จะอยู่ที่ประมาณ6ดาวก็หมื่นกว่าเองนะแล้วก็พวกมังกรเนี่ยถ้าไม่ใช่ EX จริงๆก็แค่หมื่นกว่าเองนะครับผมดังนั้นเนี่ย rune ที่จะขายได้แพงที่สุดจะเป็น rune ที่ drop จาก Necro ทุกชนิดเลยขั้นต่ำคือ base ก็คือประมาณ 19,000 อ่ะถึง 20,000 อันนี้คือขั้นต่ำนะอันนี้เห็นไหม 23,000 ครับทุกคนดูดิขายแพงมากนะครับผมแล้วก็อัตราการ drop mana เนี่ยมันเหมือนกันนะครับในเรื่องของ energy เนี่ยมันในเรื่องของการ drop mana ของแต่ละรอบเนี่ยมันคล้ายกันเลยรอบละประมาณ 5,000 หรือ 8,000 ผมจำไม่ได้เหมือนกันนะประมาณนี้นะครับมันเหมือนกันหมดเลยนะครับในการ drop mana นะครับผม แต่ว่ามันมา peak ตรงที่ขาย rune นั่นเองนะครับผมอ่ะ step แรกก็คือการฟาร์มก็คือฟาร์มโฟกัสในการฟาร์ม Necro แล้วกันนะครับผมแล้วก็ step ต่อมานะครับผมการปั๊มเงินนะก็คือเราต้องปั๊มในเรื่องของนี้เลยรอยแยกมิตินั่นเองครับเวลาเราเอาเวกเราจะปั้น monster ขึ้น6ดาวตัวหนึ่งเนี่ยปกติเราจะต้องฟาร์มพวกไฟมอนพวกนี้ใช่ไหม อันเนี้ยมันได้เงินน้อยแต่ถ้าเราอยากได้เงินเยอะแน่นอนว่ามันต้องเสียเพชรค่อนข้างสูงมากๆแต่ว่าถ้าเทียบกับในเรื่องของรอบการฟาร์มเวลาที่ทำได้ mana energy เนี่ยอันนี้คุ้มกว่านะครับผมถ้าผมฟาร์มอันนี้สมมุตินะผมฟาร์มนี้มันจะจบรอบหนึ่งประมาณ 20,000 นะครับในการฟาร์ม 2-3 หมื่นได้เลยคือค่อนข้างเยอะมากแล้วเราสามารถฟาร์มต่อกับ สมมติเรากด auto farm อยู่เนาะแล้วเราสามารถฟาร์มอันนี้ต่อได้ด้วยนะครับมันทำให้เหมือนกับว่า mana ของเราจะหาง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผมอันนี้เป็นเทคนิคที่2นะครับแล้วก็เทคนิคที่3นะครับการตี rune การตีบวก rune นั่นเองครับ เวลาเราตีบวก rune นะครับเพื่อนๆหลายคนชอบตีแบบอยากให้มันสุดทุกออฟเลยนะครับอยากให้มันแบบบวก15หมดเลยนะเอาตัวอย่างตัวเคสแล้วกันอยากให้มันเป็นสีม่วงบวก15แบบนี้นะครับแต่ว่าถ้าเราอยากจะเก็บเงินจริงและเป็นผู้เล่นใหม่นะครับให้ไปโฟกัสที่2 4 6เนี่ยให้บวก15ส่วน1 3 5ตียัดบวก12พอนะครับเพราะว่าอะไรคือบวก15กับบวก12มันต่างกันไม่เยอะหรอกถึงแม้ว่าจะเป็นออฟหลักมันจะต่างกันไม่เยอะนะครับแต่ว่าถ้าจะเป็นผู้เล่นระดับสูงขึ้นมาอีกเนี่ยเขาแนะนำให้ตีบวก15เพราะว่า แค่การต่างกันแค่เล็กๆน้อยๆเนี่ยมันก็ทำให้เหมือนกับว่ามันแพ้ทางกันแล้วนะครับผมอะไรประมาณนั้นนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นผู้เล่นที่อยากจะเก็บตังค์นะครับไม่ต้องตีบวก15นะให้โฟกัสที่บวก12 135บวก12 246บวก15ไปประมาณนี้เป็นต้นและที่สำคัญครับเป็นเทคนิคอีกเทคนิคนึงเวลาที่เราจะตี rune ให้ monster หรือเราจะต้องปั้น monster เนี่ยเราต้องถามตัวเองก่อนว่า monster ที่เราจะตี rune ให้เนี่ยหรือจะปั้นเนี่ยมันมีแนวโน้มที่จะใช้งานระยะยาวหรือเปล่าหรือถ้าเราปั้นตัวนี้มาแล้วเราจะผ่านด่านนี้พอผ่านด่านนี้เสร็จ ในเรื่องของของรางวัลของเราจะได้มากขึ้นอะไรแบบนี้เราต้องคำนวณให้ดีนะครับผมสมมุติว่าผมต้องการวูฟน้ำเพราะว่าวูฟน้ำเนี่ยมันจะทำให้ผมผ่าน Siege War แล้วพอผมชนะ Siege War เนี่ยผมก็จะได้ในเรื่องเพชรมากขึ้นแบบนี้น่าสนนะครับเพราะว่า ถ้าเราปั้นขึ้นมาตี rune ให้มันขึ้นมาเราได้เพชรเพิ่มขึ้นอะไรแบบนี้เป็นต้นนี่คือการลงทุนเนาะแต่ถ้ากับกัน สมมติคุณปั้นลูลูธาตุมืดมาแต่ลูลูธาตุมืดไม่ได้ใช้ไม่ค่อยได้ใช้เลยแบบ นานๆใช้ทีอะไรแบบเนี้ยแล้วแบบคุณปั้นขึ้นมาแล้วคุณตี rune บวกสุดเนี่ยมันทำให้คุณเสีย mana ในการปั้นแล้วก็คุณเสีย mana ในการตี rune ค่อนข้างมหาศาลมากนะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมอยากให้สังเกตจริงๆคือเวลาเราจะปั้นมอนตีมอน rune ให้มอนเนี่ยถามตัวเองก่อนว่าเพื่ออะไรแล้วมันจะสามารถตอบโจทย์ได้มากน้อยแค่ไหนอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับผมและที่สำคัญไปมากกว่านั้นอย่าตี rune มั่วครับทุกคนคือปกติมันจะมี rune หลากหลายมากๆเลยให้เราตีเนาะทีนี้เวลาเรา drop rune มาเนี่ยเราก็จะตีลองเชิงก่อนแต่ว่าสำหรับใครที่อยากจะเก็บตังค์นะครับผมแนะนำว่าไม่ควรตีลองเชิงเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าอะไรหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเราตีลองเชิงไปทุกๆ rune นะครับเงินที่หามาได้มันก็แทบจะไม่ต้องมันจะไม่เหลือเลยเพราะว่าการตี rune เม็ดเม็ดหนึ่งนะครับผมใช้ดูนะตีอันนี้700นะผมตีบวก12ไป คือยิ่งตีเยอะขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าค่าการตีมันจะสูงขึ้นเห็นไหมบวก2อันนี้บวก3 2,000เห็นไหม5,000แล้วอันนี้กลายจะเป็นหมื่นแล้วนะดูดิบวก4อันนี้บวก5นะครับผม เห็นไหมถ้าเราไม่ติดมันก็จะเฟลนี้เห็นไหมบวก5บวก6บวก6ไปบวก7นะครับผม เห็นไหมถ้าไม่ติดเราก็เสียเงินทิ้งไปแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยการตี rune นะครับผมแนะนำนะครับว่าให้เราตี rune ที่คิดว่าเราจะใช้งานณปัจจุบันหรือจะใช้งานให้กับ monster ตัวนี้แล้วถ้าใช้งานกับ monster ตัวนี้มันจะทำให้ ID ของเราโตขึ้นนั่นเองครับอย่าตี rune ลองเชิงเยอะจนเกินไปนะครับอย่าง ID ผมบอกก่อนว่าผมจะตี rune น้อยมากน้อยแบบน้อยมากๆเลยเหตุผลที่ผมตี rune น้อยมากๆเพราะว่าคือผมไม่รู้เหมือนกันว่าผมตีไปแล้วแบบมันจะได้ใช้ไหมคือมันมีเคสหนึ่งเว้ยเราจะเล่าให้ฟังคือมันจะมีเคสประมาณว่าผมอะตี rune ไว้แบบเยอะมากก็คือบวก12บวก12บวก12หมดเพราะว่าการพอมันจะใช้งานเนี่ยมันจะใช้งานได้ง่ายขึ้นทีเนี้ยพอ บวก12บวก12หมดปั๊บแล้วอยู่เฉยๆเนี่ยเราฟาร์มแล้วเราได้ rune ดีกว่าทั้งๆที่ rune ตัวนั้นเนี่ยยังไม่บวก12นะบวกแค่6เองอ่ะมันยังใช้งานดีกว่าบวก12ผมก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยถ้าอย่างนั้นเราไม่ตี rune บวก12ไว้ดีกว่าเราแบบเก็บแบบคิดว่ามันน่าเก็บเราก็จะเก็บไว้อะไรประมาณนั้นนะครับก็คือประมาณว่า rune นี้สวยนะ อาจจะมีแนวโน้มในการใช้ในอนาคตแต่ว่าเรายังไม่ตีไว้ถ้าเราจะหยิบ monster ตัวไหนมาปั้นเนี่ยเราค่อยหยิบมาใช้แล้วกัน เราค่อยหยิบมาตีดูแล้วกันเพราะว่ามันจะเป็นการ save พลังงานมากดังนั้นเนี่ยเงินของผมเนี่ยถ้าผมไม่ปั้นมอนเนี่ยเงินจะอยู่คงที่มากจะอยู่ที่ประมาณสัก150 160 M นะครับผม แต่ว่า เงินผมที่มันลดลงเพราะว่า เอาไปทำ rune ใหม่นะครับไปทำ rune ลูกแอดแก๊งไปทำแบบเยอะเลยก็คือแบบรื้อ ID มาทำนะครับช่วงนี้ผมรื้อ ID ของผมมาปั้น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 ใหม่นะครับเพราะว่ามันจะทำให้เหมือนกับประมาณว่าการฟาร์ม rune ของผมมันเป็นรอบปัจจุบันมากขึ้นนะครับแต่ทำแบบนี้มันไม่ดีนะผมพูดก่อนการทำแบบนี้มาสูญเสีย mana ทิ้งไปนะครับสมมติ3 เดือนแล้วนะคุณฟาร์ม rune วิวมาเยอะมากแบบเยอะมากๆเลยแล้วคุณแบบมาเปลี่ยนทั้งเซตเลยภายในเดือนนี้มันก็จะทำให้กินเงินแบบมหาศาลมากของผมกินไปล่าสุดน่าจะประมาณ 50M นะครับโดยการทำ monster เพียงแค่5ตัวเท่านั้นนะครับแค่ rune วิวเฉยๆนะไม่ได้แบบ rune ทั้งเซตนะมันจะกินเงินเยอะมากๆนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันสำหรับในเรื่องของการฟาร์มเงินนั่นเองนะครับผม ตอบคำถามให้แล้วนะครับอันดับแรกเลยนะครับผมก็คือฟาร์ม necro ฟาร์ม necro ให้เยอะที่สุดขาย rune necro อะไรมันแพง2ครับผมก็คือให้เราฟาร์มในเรื่องของถ้าจะเอา monster ขึ้น6ดาวก็ฟาร์มหลุมมิติถ้าหลุมมิติเต็มก็ฟาร์มหลุมมิติให้มันแบบไม่เต็มนะครับเพราะว่าถ้าหลุมมิติมันเต็มเนี่ยมันเสียค่าโอกาสมากเลยนะคือทั้ง energy เอยทั้ง mana เอยมันค่อนข้างเยอะมากๆนะครับผมค่อนข้างเสียโอกาสมากอย่าให้มันเต็มเลยนะครับแล้วก็อย่างที่3ครับผมการตี rune ให้เราโฟกัสก่อนว่าถ้าเราตี rune ตัวนี้มันจะได้ใช้งานมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็อย่างที่4ก็คือ step การตี rune 246 และ 135 246เนี่ยให้ตีบวก16 15เต็มเลยส่วน135บวก12พอนะครับผมแล้วก็อันดับต่อไปก็คือการปั้นมอนนะครับรวมถึงการตี rune มั่วนั่นเองครับการตี rune เราต้องโฟกัส rune ที่เราจะได้ใช้ณปัจจุบันหรือคิดว่าจะได้ใช้ในอนาคตแบบอีกไม่นานมากนะครับแล้วก็อย่าตี rune เรี่ยร่านะครับผมถ้าเราไม่มีเงินมากพอแต่ถ้าสำหรับใครที่มีเงินมากพอแบบโอ้อยากคือรวยครับผมรวยครับน้องๆอะไรเงี้ยก็เชิญคุณไปเถอะนะครับแต่ว่าถ้าใครที่อยากจะเก็บเงินลองเอาไปวิธีนี้ที่ผมพูดมาเอาไปใช้ดูปรากฏว่าผมว่าคุณจะมีเงินแบบมหาศาลมากเลยนะครับผมโอเคนะครับสำหรับ part นี้ประมาณนี้แล้วกันไม่รู้ว่าตอบโจทย์หรือเปล่านะครับ